กว่าพี่จะยอดขายดีขึ้น แต่พี่จะทำให้ตัวพี่เสียเองนะออเดอร์มาแล้วรีบส่งอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับแล้วพี่ก็ต้อง กล้าที่จะเอาตัวเองมารีวิว เช่น น้องดาวนั่งน้องดาวพูดเก่ง และก็เชิญพี่ นี่ไงครับเจ้าของตัวจริง สินค้าตัวนี้ เรากินกันอร่อยเคยเห็นเจ้าของตัวจริงหรือยังครับวันนี้เราเชิญมา ให้เห็นกับตาว่าพี่เขามีอะไรบ้างแล้วลงมือทำให้ดู โอ้น่ากินดูสะอาด หรือไม่ก็เราพาทีมงาน ไปร้านของพี่เลยไปดูการผลิตไปดูมีสินค้าอะไร ใครดูตอนนี้สนใจรับโค้ดส่วนลดไปเลย 20% ติดต่อมาภายใน50 นาทีนี้ อย่างนี้มันโอเคไหม เขาเรียกว่าเป็นทีม ครับ partner คือใคร ผู้ร่วมอาจจะเป็นทีมการขายผู้ร่วมอาจจะเป็นทีมขนส่ง คุณไปติดต่อเป็น partner ถ้าเราไปส่งกับเคอรี่แล้วไม่เป็น partner นะค่าส่งแพงมาก แต่ถ้าไปติดต่อแล้วเขาบอกว่าโอ้อย่างนี้เราให้พิเศษแต่คุณมีส่งเรื่อยๆใช่ไหม ถ้ามีเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับหน้าบ้านเลย เจ๋งไหม ประหยัดเลยครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไปส่ง ดีไหมครับดี Lazada Shopee พวกนี้ก็มีบริการไปรับถึงหน้าบ้าน นะครับ ทีนี้ผมก็มีคำว่า dropship ตรงนี้มี dropship ตรงนี้แล้วก็ flip dropship อยู่ในหมวดของ งบลงทุนการค้าทำการตลาดออนไลน์อยู่นะ สำหรับท่านที่ สนใจหรือคิดว่าเอกสารนี้มีประโยชน์อย่าทำห่าง ครับแล้วผมก็ มีทีมงานที่เอากระดาษไปให้คุณเซ็นชื่อ ตรงนี้ก็คือนโยบายของทางสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยโดยท่านนายกก็มีความสนใจที่อยากสนับสนุนต่อนะครับ ใช่ไหมครับพี่ใช่ที่เราคุยกันนะ ก็ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดนิ่ง นะความรู้ทุกอย่างอย่างแรกก็คือกฎหมาย เราต้องเท่าทันอย่าให้มิจฉาชีพมาหลอก ถ้ามันขู่เราเราขู่กลับเพราะเรารู้มาแล้ว หรือไม่เราก็เฉยๆแล้วก็ไม่สนใจมันจะได้ไม่ต้องเครียด มันโทรมาหลอกเราเราก็เฉยๆนะครับ เรื่องกฎหมาย บางท่านก็โดนมาหลายรอบละอาจจะไม่กี่บาทแต่โจรมันได้ใจไหม ได้ใจสิ ได้ไป1,000แต่สักแสนคนรวยไหมล่ะ รวยแล้วเราก็บอกเสียแค่พัน เพราะฉะนั้นครับ เราต้องไปค้นข้อมูลให้ได้ เข้าไปใน Google ผมสอนแล้วค้นตรงไหน Google พอเข้าไปในมือถือก็ค้นได้ ไปค้นเลยว่าโดนมิจฉาชีพที่พฤติกรรมอย่างไรเราเขียนมันหลอก ค้นไปปุ๊บจะเจอพรรคพวกที่โดนหลอกที่เขามาโพสต์เอาไว้แล้วจะมีบางคนที่ ถ้าโดนหลอกอย่างนี้ เอาเรื่องยังไง ไปที่ไหน ฉันโดนมา เราก็ไปรวมกลุ่มเขาในกลุ่มเฟซก็มี นะครับ อย่าให้โดนหลอกซ้ำหลอกซ้ำครับ ต่อไปครับ ผมก็จะอยากให้ทุกคนเนี่ย นำความรู้ที่ได้ ไปบอกต่อ นะครับเจอคนพิการ คนพิการไม่ใช่อุปสรรคใดๆแล้วทุกวันนี้เก่งกว่าคนปกติมีเยอะ นะครับเราไปบอกต่อว่ามีสิ่งดีๆกับโครงการนี้ให้มาสมัครซะ อาหารอร่อยไหม ที่นอนนอนสบายไหม ร้อนไหม หนาวไหมหนาว <laughs> นั่นก็ไปบอกให้เข้ามาแล้วก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วย แว่นตา บางคนบอกลืม ชวนกันมาสมัครครับโครงการนี้สนับสนุนท่านเต็มที่แล้วขอให้ท่านร่วมมือกับเราและก้าวกันไปข้างหน้า เราพร้อมทีมงานพร้อมอยากจะช่วยท่านให้มีรายได้ด้วย นั้นผมก็ขออนุญาตปิดการอบรม นะครับแล้วใครได้วุฒิบัตรยัง ครบนะครบนะแล้วอยากกลับบ้านยัง เอาไม่อยากกลับเหรอ แหมบอกว่าอยากกลับ นั้นเตรียมตัวครับ